If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
Here we go แข้งใหม่รายที่สี่ ปืนใหญ่ปิดดีลคว้าตัว ดาบิดรายา เฝ้าเสาเรียบร้อยแล้ว เทปโรมาโนรายงานข่าวว่าปืนใหญ่บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวดาบิดรายา ผู้รักษาประตูจากทีมผึ้งน้อยได้แล้ว หลังจากเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะบรรลุข้อตกลงตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน การจัดเตรียมเอกสารระหว่างสองสโมสร และการตรวจร่างกายจะมีขึ้นในสัปดาห์นี้ นักเตะต้องการย้ายมาร่วมทีมปืนใหญ่เท่านั้น ค่าตัวของรายารวมทั้งหมดจะอยู่ใกล้เคียงกับตัวเลข สามสิบ ล้านปอนด์ หลังจากข้อเสนอเบื้องต้น ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธไป รายาจะเซ็นสัญญากับปืนใหญ่จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด เขาจะเข้ารับการตรวจร่างกายในสัปดาห์นี้ จีอันลูกา ดิมาซิโอ จากสกายอิตาเลีย รายงานข่าวว่า ดาบิดรายาจะเซ็นสัญญายาว ห้า ปีกับปืนใหญ่ เขาจะเข้ารับการตรวจร่างกาย และเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในอีก สอง วันข้างหน้า แซมดีนสายข่าวปืนใหญ่ของเดอะเทเลกราฟรายงานข่าวว่าปืนใหญ่และทีมผึ้งน้อย บรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับดาบิดรายาได้แล้ว โดยปืนใหญ่จะจ่ายเงินราว สามสิบ ล้านปอนด์สำหรับผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติสเปน สกายสปอร์ตรายงานข่าวว่าแมตต์เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติสหรัฐอเมริกา ผ่านการตรวจร่างกายกับสโมสรนอตติงแฮมแล้ว ส่วนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการคาดว่าจะเกิดขึ้นภายในวันนี้ ทางปืนใหญ่คาดว่าจะได้ค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ สกายสปอร์ตรายงานข่าวว่าทีมเบเมนและทีมวอล์ฟบวกสองทีมดังในลีกเยอรมันกำลังเปิดศึกแย่งตัวนูโน่แบ็กซ้ายของปืนใหญ่ ซึ่งเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกลอาเตต้าและปืนใหญ่ตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้ สิบสาม ล้านปอนด์ กัปตันทีมของลีกอังกฤษยืนยันว่านักเตะจะคุกเข่าอีกครั้งก่อนการแข่งขันในนัดหนึ่งระหว่างฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องในการต่อสู้กับการเหยียดเชื้อชาติและการเลือกปฏิบัติทุกรูปแบบ ซี เอ็น เอ็น ของประเทศตุรกีรายงานข่าวว่านิโคลัสเปเป้ปีกขวาของปืนใหญ่บรรลุข้อตกลง สาม ปีกับสโมสรเบซิกตัสได้แล้ว โดยเขาจะรับค่าเหนื่อย สองจุดเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปี ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ทางเปเป้จะไปยกเลิกสัญญากับทางปืนใหญ่ที่เหลืออีกหนึ่งปี The Athletic รายงานข่าวว่าสโมสรโซเซดัดจากสเปนสนใจเซ็นสัญญากับเทียนี่แบ็กซ้ายของปืนใหญ่ในรูปแบบการยืมตัว แต่ทางปืนใหญ่อยากที่จะเป็นการปล่อยแบบถาวรหรือยืมตัว โดยมีเงื่อนไขบังคับในการซื้อขาด หากพวกเขาจะปล่อยเทียนี่ออกจากทีม ทีมชุดใหญ่ของปืนใหญ่และมิเกลอาเตต้ามีการเข้ามาถ่ายภาพสำหรับที่จะใช้ในการถ่ายทอดสดเกมลีกฤดูกาลใหม่ เซอร์ไพรส์ปืนใหญ่ยื่นราคาซื้อฟาติจากบาซ่า อันซูฟาติปีกทีมชาติสเปนเด็กปั้นบาร์เซโลนาเนื้อหอมขึ้นมาอย่างหนักในตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ เมื่อล่าสุดมีตัวเลือกเซอร์ไพรส์อย่างปืนใหญ่ เข้าร่วมวงแย่งลายเซ็นด้วย หลังทราบชัดว่าบาซ่าพร้อมขายออกจากทีม แม้จะเป็นเด็กปั้นคนสำคัญที่บาซ่ามอบหมายเสื้อหมายเลขสิบให้สืบทอดต่อจากลิโอเนล เมสซี่ แต่กลายเป็นว่าเมื่อเปลี่ยนกุนซือเป็นชาบี้แล้วอันซูฟาติ ก็ไม่ได้มีความสำคัญในทีมของชาบี้แต่อย่างใด โดยตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้บาซ่าพร้อมขายฟาติออกจากทีม เพื่อทำเงินเข้าสโมสร เป็นที่คาดกันว่าทีมบาซ่าพร้อมปล่อยนักเตะออกจากทีม ในราคาไม่สูงมากนัก เพียง ยี่สิบห้า ล้านยูโร และก่อนหน้านี้ทีมปารีสเป็นข่าวว่าพร้อมจ่ายเงินจำนวนนี้อย่างไม่มีปัญหา เพื่อดึงมาเสริมเพิ่มเติมนอกจากเดมเบเล่ปีกทีมชาติฝรั่งเศส ล่าสุดสปอร์ตสื่อของสเปน รายงานข่าวว่าปืนใหญ่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับทีมบาซ่าพิจารณาแล้ว เพื่อสู่ขออันซูฟาติมาที่กรุงลอนดอน แม้จะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขในดีลนี้ก็ตาม อย่างไรก็ตามท่าทีของตัวนักเตะเอง กลับยังต้องการอยู่สู้แย่งตำแหน่งของทีมบาซ่าต่อไปทำให้เขาเองก็ได้บอกปัดข้อเสนอดังกล่าวจากปืนใหญ่ไปแล้วด้วย ข่าวดีกาเบรียลเจซุสและบทสัมภาษณ์มิเกลอาเตต้าหลังเกมชนะแมนซิตี้ มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ให้สัมภาษณ์หลังพาทีมชนะแมนซิตี้คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ได้สำเร็จ คำถามแรกรูปเกมที่เกิดขึ้นพีต้าตอบว่าเรามีโอกาสทองสามครั้ง และเมื่อคุณไม่สามารถคว้าโอกาสของตัวเองมาได้ แล้วเมื่อคุณทำผิดพลาดเพียงเล็กน้อย พวกเขาลงโทษใส่คุณทันที หลังจากนั้นในทางจิตวิทยามันยากมาก เพราะเวลานับถอยหลังลงไป เราคุยกันว่าวันนี้เรามีตัวสำรองหกคน และพวกเขาจะสร้างผลกระทบได้อย่างมาก และพวกเขาก็ทำได้จริง เลโอทำประตูได้ และฟาบิโอ เป็นคนยิงจุดโทษคนสุดท้ายให้ทีมชนะ เราทำสำเร็จ เราดวลจุดโทษไปสามครั้งในช่วงปรีซีซั่น มันเป็นอีกส่วนหนึ่งของแผนการเตรียมความพร้อม เพื่อว่าเราจะเป็นแบบวันนี้ และผมคิดว่ามันได้ผล พลังงานนั้นยอดเยี่ยมกับพลังบวกรอบตัว คุณรู้สึกถึงความสุขของทุกคนที่สโมสร ขอให้สนุกกับวันนี้ แล้วพรุ่งนี้กลับไปทำงานกัน เพราะวันเสาร์มันจะแตกต่างออกไปมากมาย คำถามต่อมาการคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่พีต้าตอบว่า ผมมีความสุขภูมิใจและโล่งใจในเวลาเดียวกัน เพราะมันไม่มีอะไรดีไปกว่าการชนะที่เวมบลีย์ต่อหน้าแฟนบอลของเรา และได้ลงสนามเจอกับทีมที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ การคว้าแชมป์ในแบบที่เราทำมันทำให้ผมมีความสุขมาก คำถามต่อมาแรมเดย์บอกว่าปืนใหญ่ได้พิสูจน์ว่าสามารถชนะแมนซิตี้ได้พีต้าตอบว่า ผมไม่จำเป็นต้องเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วย ในท้ายที่สุดนี่คือสิ่งที่นักเตะรู้สึก และพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาสามารถเอาชนะใครก็ได้ เป็นความท้าทายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องวุฒิภาวะ แต่วันนี้ผมคิดว่าเราแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความมุ่งมั่น และสมควรชนะในเกม คำถามต่อมาพูดถึงความสำคัญในการได้บางอย่างที่เป็นรูปธรรม ก่อนเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ พีต้าตอบว่ามันยอดเยี่ยม เป็นเหตุผลที่เราอยู่ที่นี่ เพื่อคว้าแชมป์ให้กับสโมสรแห่งนี้ และทำให้ประสบความสำเร็จ แค่ได้เห็นแฟนบอลมีความสุข นั่นก็ยอดเยี่ยมแล้ว คำถามต่อมาใครทำทุกอย่าง แต่ขาดแค่สกอร์พีต้าตอบว่า ผมคิดว่าเขายอดเยี่ยมกับวิธีการเพรสซิ่ง และความฉลาดในความพยายามและเข้าใจกับพื้นที่ว่างและจังหวะเวลา เขายอดเยี่ยมและอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการยิงประตู เขาโชคไม่ดีที่ทำประตูไม่ได้ แต่ผมก็พอใจกับเขามาก คำถามต่อมาฟอร์มของแรมเดล พีต้าตอบว่าเขายอดเยี่ยม และเราฝึกซ้อมการยิงจุดโทษเยอะมากในช่วงปรีซีซั่น เราผ่านการแพ้ทีมปีศาจแดง และนั่นคือช่วงเวลาในการเรียนรู้ และผมคิดว่าเขายอดเยี่ยมมาก คำถามต่อมาพูดถึงกฎการยืนข้างสนามแบบใหม่ ที่จะใช้ในฤดูกาลนี้ พีต้าตอบว่า ผมคงไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองได้ ภายในแค่ สาม วัน มันเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะทำ เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด ผมเองก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ผมเข้าใจกฎ ผมเข้าใจว่ากฎเหล่านี้มาจากไหน แต่เราสามารถหงุดหงิดได้ เพราะบางครั้งเราไม่เข้าใจว่าเราอยู่ส่วนใดในพื้นที่เทคนิค แต่ไม่เป็นไรเราจะปรับตัว คำถามต่อมาการปรับเปลี่ยนเรื่องการทดเวลาบาดเจ็บ พีต้าตอบว่ามันเกี่ยวกับการใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพ ผมคิดว่ามันดี ตอนนี้เราเองก็ต้องเตรียมตัวที่จะลงเล่น หนึ่งร้อย นาที เพราะมันคงจะเกิดขึ้นในทุกสัปดาห์ คำถามต่อมาแรมเดลจะกดดันไหมกับกระแสข่าวลือของรายา พีต้าตอบว่าผมหวังว่าไม่ เพราะการแข่งขันที่นี่มีอยู่เสมอ ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม และนั่นคือสิ่งที่เขาต้องรู้สึก ถ้าเราไม่รู้สึกแบบนี้ เราจะไม่ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละคน ดังนั้นเราควรรู้สึกแบบนี้ และทำให้แน่ใจว่าเราทุกคนรู้สึก ซึ่งคนแรงก็คือตัวผมเอง